TikTok อ๋อมุม TikTok
เอาพิธีก่อนมั่งพิธีก่อนด้วยเลยพิธีก่อนด้วยเออ
เอาพิธีกรหน่อย อ่ะ Aiwa มาด้วย
อ่ะอัญญาหายแล้วอัญญาหายไปแล้ว
โอ้ย อ่ะเราจะเห็นอะไรอ่ะ
พิธีจะไปทางหลังพ่อแล้วใครจะเห็นล่ะ
โอ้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 อัญญาขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยสิ
Aiwa แล้วมากอดพ่อแล้วเดี๋ยวมันหล่นใส่หลังแล้วเจ็บ
อ่ะ ย้ำอีกทีนะฮะบีมออย Channel ตอนใหม่นะครับผมช่วยดูด้วย
ครบแล้วครบแล้ว
โอ้ยโอ้ยมาครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
อัญญาขึ้นมาปุ๊บกินข้าวมันไก่
เข้าพี่
เหมือนแบบโอ๊ย
เข้าพี่เข้าเรา
สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วเรียกขึ้นมา
อ๋อหลอกให้ก่อนนี่นะ
โอ้ยอย่าทำแบบนี้เดี๋ยวน้องตกลูก
ป้องกันไว้ดีแล้วค่ะอย่าใกล้น้องๆเกินไปและงดสัมผัสน้องๆค่ะรักน้องๆนะคะคุณรอเธอตลอดไปขอบคุณมากๆนะที่เข้าใจนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันแบบ
นั่งดีๆลูกนั่งดี
ฝากบอกต่อเลยนะทุกคน
โควิดมันระบาดแล้วมันติดง่ายจริงๆแล้วออยก็
อะไรคะ
คิดว่าทุกคนที่ไปนะควรใส่แมสเนาะเพราะว่าพอคนมันเยอะอ่ะ
น้ำ ขอน้ำกินหน่อยค่ะพูดสิ
ออยก็ไม่อยากให้คนที่มาเจอพวกเราอ่ะไม่สบายกลับไปอ่ะอยากให้ทุกคนแบบว่าระวังตัวนะคะเพราะว่า
ขอน้ำทานหน่อย
คือตอนนี้มันโอเคมัน อาจจะไม่ได้รุนแรงเหมือนตอนที่เมื่อ2 ปี 3 ปีที่แล้วก็จริงแต่ว่า เป็นหวัดมันไม่ดีทั้งนั้นแหละ เนาะ แล้วก็ถ้าใครเริ่มมีอาการแสบๆคอเจ็บคอแสบคอนะลองสวอปดูนะคะเพราะว่าอาการมันแบบบ่งชี้ <laughs> แล้วก็ใช้ยาพ่นคอนะคะ ที่เป็นสเปรย์พ่นคอฆ่าเชื้อ เดี๋ยวนี้เขามีขายหลายยี่ห้อมากเลยก็ลองไปดูว่าชอบยี่ห้อไหน
ก็คือถ้าเธออยากเห็นหน้าหลานเธอต้องใส่แมสมาเพราะว่าถ้าเธอไม่ใส่ฉันจะใส่
แล้วก็ ใช่ <laughs> ไม่เธอก็ฉัน
อันนี้คือพูดตรงๆก็คือถ้าเธอไม่ใส่ฉันจะให้หลานใส่
ไม่เมื่อกี้อัญญาตลกมากเลยพอบีมอุ้มขึ้นมานะตามันจ้อง
ก็คือไม่สนใจ
ข้าวมันไก่อย่างแรกเลย
ข้าวมันไก่
เนียน
แล้วมันก็กินเลย
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังพี่พี
แล้วเมื่อกี้ตอนที่เขาน้องมาก่อนหนูนะน้องเขามองหนูเงี้ย
เหมือนมีอะไร
ก็เลยหันมา
มีคนบอกว่าส่งดาวให้ขอซื้อชุดแฝดไดโน่วันนี้ได้ไหมคะ
โอ้
แฝดไดโน่
เขามีเขา
อ๋อ
โน่อันนี้เหรอ
ชุดเมื่อวาน
อันนี้
เอาชุดเมื่อวาน
เอาชุดที่เราไป
น่าจะชุดเมื่อวาน
ของใครนะ
เบบี้โลเวตค่ะ
อ๋อใช่
ไปซื้อตอนนี้เบบี้โลเวตนะไปซื้อ
เขาบอกว่าสินค้าหมดแล้ว
จริงเหรอ
เขาซื้อไม่ทัน
จริงๆเบบี้โลเวตอ่ะเขาไม่ต้องส่งเสื้อผ้าให้เราก็ได้นะ
มาก
มามี
จริงคือเขาส่งให้เพราะว่าเขาแบบว่า
เพื่อนหนูอ่ะ เพื่อนหนูนะรอกดทุกแบบทุกคอลเลคชันเลยหนูบอกว่าทำไมมันยังไง
ใช่เพื่อนรุ่นน้องฉันมีลูกแบบไล่ๆกัน
เหมือนเป็นแฟนคลับ Baby Rovet กับอะไรอีกอันเนี่ย
มีคนบอกว่าอยากได้เสื้อสีม่วง
ดัง เออใช่
อยากได้เสื้อสีม่วงตัวนี้เหรอ
น่ารักเนอะดูพ่อสิดูพ่อใส่อย่างน่ารักเลย คิ้วๆ ขี้แกล้งมาเนี่ย
เดินวนเดินทำไม
เมื่อกี้ฉันพูดถึงเรื่องอะไรแล้วฉันจำไม่ได้
เพื่อพาวตี
เรื่องนี้ป่ะเรื่อง โรคไวรัสอะอะไรสักอย่างใส่
เฮ้ย โอ้
อะไรวะ
what is that อะไรอ่ะ
แถวๆนี้แหละ
ว่าแบบอะไรติดง่ายติดง่าย
เอาว่าเดี๋ยวอาจจะไปซื้อหินอย่างเงี้ยเอามาลอยให้น้องพีใส่
มามีเสื้อยืดของอะไร อ่ะ
ไม่รู้เลยคือยี่ห้อเขาว่าบอกว่า ไอเนี่ย TSMU
ใช่ใช่
อะไรวะ
ซัมเหมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาไม่ได้อ่านตามเหมาด้วย
เขาบอกให้สะกดตามตัวหนังสือเลย
เขาบอกให้อ่านตาม
น้องพี่หันหลังให้พ่อทีแล้วพ่อดูแต่ตัวหนังสือข้างหลังเลย
เนี่ย ชื่อแบรนด์เขาชื่อนี้เลยเนี่ย TSMLMAO คือถ้าจะเรียกชื่อแบรนด์เขาก็คือต้องเรียกว่า
ใช่
STMLMAO
ใช่ใช่ TSML
มีคนบอกว่าพ่อปล่อยเสื้อผ้าแฝดเลยค่ะก็ขายบวกคูณ3เท่านะถ้าปล่อยขาย
เฮ้ย อุ้ยน้องพี
เท
แต่
แตกเลยอ่ะ
น้องพี่มันแพงนะลูกรู้ไหมทำไมถึงเคลี้ยงอ่ะ
ไม่ใช่เขาสะบัดมือแล้วมันหลุดออกมาจากข้อมือเขา
เขา
โหระวังมันบาดขานะลูก
น้องพี่หลุดถอดลูก
อยู่แถวนั้นหรือเปล่า
ใช่
แตกเลยเนี่ย
อุ้ยอุ้ยมันเป็นแก้วนะเฮ้ยถอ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 ย
ใช่มันเป็น
ถอยถอยถอยลูกถอยถอยถอยออกมา
ปล่อยลูกมันอยู่ตรงนี้แหละนะโมว่าไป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 เดี๋ยวเอาไฟมาก่อน
เป็นอะไรอ่ะ ขอโทษมามี
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันมีต้องส่งไปโคราชให้พี่เขาแก้ซ่อมให้อีกเนี่ยกว่าจะกลับมา
เอาไม้กวาดมาสิลูก
มาหาเอาผ้าเปียกมา
ปวด
เช็ดนะ
ไปสิพี่ทีเรียกไปกับพ่อ
โอเค
เลือกด้วยเป็นไงล่ะ
แล้วก็หาอะไร
หาที่หนูทำ
เครื่องร้อนจี๊ดเลยอ่ะเดี๋ยวหยิบน้ำแข็งมานี่หน่อย
เครื่องบีมเนี่ยนะ มันไหวไหมเนี่ยคือก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะเปลี่ยน
ร้อน
มามีระวัง
มามีจะระวังยังไงล่ะก็หนูทำแตกทำไมล่ะลูก
ไม่รู้มันแตกตรงไหน อ๋อแต่มันไม่แตกมาพี่ออยมันไม่ใช่แก้วมันเป็นนี่
มันเป็นเหมือนพลาสติก
กึ่งกึ่งเฮ้ยแต่มันก็คือแก้วแหละ ไม่ใช่พลาสติกหรอก แต่แค่มันไม่หลุดออกมันไม่แตกอ๋อไม่เป็นไรพี่นุ้ยได้อยู่มันไม่ได้แตกออกจากกัน เนี่ยมันยังอยู่ครบ รอดยังรอดอยู่ไม่แตกโอเค
อ้าวลูกฉันหายไปไหนหมด
อัญญาพี่เอาไปเข้าห้องน้ำหนูไปไหนน่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
ไปแอบดูแล้วปะ
อย่าใส่ร้ายอายาสิ
เมื่อกี้หายไป หนูถามอัญญาอยู่ไหนวิ่งมาหัวเราะ <laughs> หลังมือ
ไปดูคอนพ่อๆที่ภูเก็ตไม่กล้าเข้าใกล้เลยค่ะมองดูห่างๆช่วงนี้โควิดเยอะจริงๆค่ะป้องกันตัวเองและคนอื่น อ๋อเมื่อกี้ออยพูดถึงว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราเริ่มแสบคอบิมระวังระวังอุ้ยเดี๋ยวพ่อขาหักลูก
อ๋อแนะนำว่าให้ฉีดพ่นคอเลยแหละ
พ่นคอไม่อ่ะพูดชื่อแบรนด์เลยก็ได้ไม่ว่าจะเป็น Propolis ไม่ว่าจะเป็น Deep Freeze อะไรเงี้ย ก็คือดีควรจะพ่นระวังระวังลูก
มันมีไม่เจอบาดเสียวไหม
ครับหรือว่าคามิโลซานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ใช้คือ ใช้ได้ทั้งวันแล้วก็ถ้ารู้สึกแบบว่า คันคออะไรอย่างเงี้ยไอบ่อยๆนะมันจะมีลูกอมตัวหนึ่งของยี่ห้อ Deep Freeze มันจะเป็นแบบรสมีสามรสมั้งมีน้ำรสน้ำผึ้งมะนาวรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีอันนั้นน่ะ
มันมีกระเป๋ามามีอยู่ไหนนะพี่ดาวมาโชว์
ใช่นั่นแหละ
แล้วก็สิ่งที่ควรทำอีกอันหนึ่งก็คือล้างจมูก
อยู่ไหนมามี
ด้วยน้ำเกลือ
กระเป๋าแฟน
ทุกวันนะดีมากจะหายเร็วนะคะ อันนี้หมายถึงว่าหายพวกเจ็บคอแล้วก็มันก็จะ ป้องกันการแบบติดเชื้อ
ไม่มีใครถามแล้วว่าทำไมเสื้อ Aiwa ถึงเป็นอย่างนี้
แล้วเธอจะต้องบอกเขาทำไมล่ะ
ก็แค่แบบ เดี๋ยวเขาคิดว่าแบบ ทำไมจับลูกแต่งตัวไม่เหมือน
อะไรแตกคะสร้อยข้อมือเมื่อกี้พี่พีเขาเอาสร้อยข้อมือออยไปใส่ แล้วเขาไปสะบัดแขนไง พวกสร้อยข้อมือลูกปัดอะถ้าเราใส่เราห้ามสะบัดแขนลูก มันจะหลุดออกจากมือง่ายไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่มันจะหลุดออกจากมือง่ายมากเลยแล้วมันก็จะหล่น ใครนะแฟนของหมูอ้วนอะ เอ๊ะหรือเธอ ที่ไปให้อาหารปลาแล้วเคลี้ยงแล้วก็อีสร้อยเนี่ยกระเด็นหลุดตกแม่น้ำไปเลย นี่ที่แตกคืออันนี้
ไปไหนคะเฮียเลน ลากกระเป๋าไปไหนคะ
หนูระวังเดี๋ยวมันบาดมือลูก
ระวังชน
เดี๋ยววิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรอย่าพักอย่าพักอย่าพัก
ชนชนชน
ทำไมอ่ะ
เขาวิ่งไปชนเขาไม่ได้มองไงคนนี้เวลาเขาวิ่งเขาชอบแบบ
วันจะ ดูพ่อดูพ่อ
ไม่มองข้างหน้า
<laughs>
เขาพูดว่าระวังชน
เอาน้ำแข็งประคบไหมเอาไหม
ไม่เอา
เนี่ยไม่ชอบไม่ชอบ
โถเอ้ยวิ่งไม่มอง
เอาพ่อเป่าให้
มีเขาเรียกดีออกได้ไหม
ทาง ไม่ได้ลูกน้องพิมพ์ไม่ต้องยุ่ง เอาอยากเอาอันนี้ได้สิลูกมีให้อันหนึ่งนะ
ทุกอย่างเกิดขึ้น วุ่นวายจัง
ไปไปมามี